ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Maru Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนต และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะเราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับคือในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับผมเนี่ยจะพาทุกคนครับไปหาคาถาคาถาชิ้นหนึ่งนะฮะทุกคนนั่นก็มีชื่อว่าคาถาลูกไฟคามุยนะฮะทุกคนครับอ่ามันก็จะมีลักษณะหน้าตาเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนครับนี่เห็นไหมคือว่าคาถานี้นะครับจะมีชื่อว่า Fireball Warp นะครับแล้วก็คาถานี้เนี่ยมันจะเกิดอยู่ที่เมืองโคโนฮะนะครับทุกคนครับโอเคเราไปดูจุดเกิดในการตีบอสกันเลยดีกว่านะฮะทุกคนครับคือว่าใครที่เคยไปตีบอสตรงสัตว์หาง gen หนึ่งเนี่ยจะรู้จุดเกิดเป็นอย่างดีนะครับทุกคนครับแต่ถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็วิ่งตามผมมาได้เลยครับทุกคนคือสมมุติเราอยู่กลางเมืองใช่ไหมครับเราก็วิ่งมาเลยครับปุ๊บเลี้ยวซ้ายออกมานะครับทุกคนอ่าแล้วมันก็จะมีประตูอยู่ตรงนี้นะครับเลี้ยวขวาออกมาแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ครับทุกคนครับนี่วิ่งมาเลย วิ่งลงตรงนี้มานะครับทุกคนครับปั๊บแล้วเราก็จะเจอกับพื้นต่างระดับทุกคนเห็นไหมแล้วทุกคนเห็นอะไรแวบๆไหมครับ <laughs> quest มันก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับนี่ปั๊บโดดขึ้นมาครับอ่านี่เลย quest นะครับมันจะมีชื่อว่า Forget Akuma นะครับทุกคนครับหรือโอบิโตะของเรานั่นเองเราจะมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถเอาคัมภีร์ drop มาให้ทุกคนดูได้หรือเปล่านะครับทุกคนครับมารับเลยปั๊บแล้วก็เปิดโหมดครับใส่หนักจัดเต็มนะครับทุกคน <laughs> นี่เพราะว่าเซโน่เนี่ยมันโดน nerf หนักมากๆครับโดน nerf จนแบบว่าเล่นแทบไม่ได้เลยนะฮะนี่ครับมาดีครับมาดีมาดีโอเคครับทุกคนฮะตอนนี้เนี่ยบอสก็ใกล้ที่จะตายแล้วนะครับมาน่าจะเผด็จศึกนะครับเบ้งเข้าไปครับทุกคนครับอือสรุปคัมภีร์ก็ไม่ drop อีกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็เกลืออีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับคาถานี้นะฮะทุกคนโอเคครับทุกคนเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ โอเคฮะทุกคนฮะเรามาดูรีวิวคาถาลูกไฟคามุยกันดีกว่านะครับ ทุกคนครับนี่กด skill ไปเลยนะครับคาโดงเข้าไปครับนี่ทุกคนครับมันจะคามุยนะเห็นไหมมันนิ่งไปนะครับ คือถ้าเป็นผู้เล่นเนี่ยมันก็จะน่าจะเข้าไปอยู่ในคามุยแหละ แต่ว่าถ้าเป็น bot นะครับ bot มันก็แทบจะไม่มีผลอะไรกับพวกคาถา stun คาถาลวงตาอยู่แล้วนะฮะทุกคนครับเออแต่ว่ามันจะเป็นการยืนนิ่งแทนนะฮะไอ้ที่มันยืนนิ่งเนี่ยแสดงว่าคาถาใช้ได้ผลนะทุกคนเออแต่ถ้าเป็นผู้เล่นเนี่ยน่าจะโดน warp เข้าไปนะครับนี่เอาใหม่นะครับลูกไฟคามุย นี่แต่มันเหมือนจะไม่ติด burn นะครับทุกคนครับใช่ มาครับทุกคนครับลองกันใหม่ลูกไฟขามุยนี่อย่างเท่นะครับ อืมมันมันไม่เผาไหม้ครับทุกคนครับมันเหมือนแบบคามุยอย่างเดียวอะใช่ อืมน่าจะประมาณนั้นนะครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนครับก็คือว่าวิธีในการหาแล้วก็ในการรีวิวเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปเลยคาถาลูกไฟคามุย ยาฮูโดน cancel